อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า CrazyCraft Life กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการนะฮะจับเออเป็นสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวแล้วกันก็จะเป็นเจ้าเออเป็นนกยักษ์นะฮะเออก็มาอยู่ที่ Dimension ของมดแดงนะฮะ ก็ผมได้เจอเป็นรังมาเลยฮะนี่เป็นรังเลย มันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะผมอ่านชื่อแบบยากมากอะ <laughs> ชื่อมันอ่านออกยากมากฮะนี่ มันคือไอ้ตัวนี้เลยฮะไอ้ตัวแดงๆไอ้ตัวนกแดงเนี่ย มันเหมือนจะมาจากเรื่องในอวตารปะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอะนะ มันจะเป็นนกที่พระเอกขี่ไอ้ตัวแดงๆอะนะฮะ นี่ไง ต้องรอให้มันเกิดออกมาเราต้องใช้เป็นเนื้อดิบในการ tame มันนะฮะ โหมันเกิดช้ามากมันชื่ออะไรเลโอนอปทริกอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ชื่อมันอ่านโคตรยากเลยฮะ โอ้โหออกมากี่ตัวเนี่ยสามตัวอือหือต้องรอสักหนึ่งตัวฮะ มานี่มาที่สี่เออนั่นแหละมาเลยมาเลยมามาเลยนายมาเลยโอเคต้องกดแบบใส่อาหารให้ได้ฮะต้องกด tame ให้ได้ <laughs> มัน tame ยากก็มันตีไกลฮะมันตีแบบ knockback ด้วย โอเค เออเรียบร้อยได้แล้วฮะนี่ไงเราทำการ tame เจ้าลีโนออปทริกอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วฮะ <laughs> ตอนนี้ แล้วก็ต้องกดขี่ก็คือต้องใช้มือเปล่านะฮะโอเคที่เก็บไปก่อนมาสิเออนี่ไงเราก็สามารถขี่ได้ฮะ เออโคตรเท่ละเป็นนกที่ตัวโคตรใหญ่เลยฮะเป็นนกแดง ไปเดี๋ยวทำการขี่เล่นแล้วกันใน dimension ของมดแดงนี้นะฮะเออแล้วก็ผมไปเจอเป็น dungeon อีก dungeon หนึ่งของใน dimension นี้นะผมจะไปดูแล้วกันว่าคืออะไรนะฮะ ก็ต้องไปที่จุดสีฟ้าน่ะหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แล้วครับผมเจอนานแล้ว โอเคต้องบินมาทางนี้ฮะ ต้องหา monster ตีด้วยฮะมี monster ตีป่ะเฮ้ยนี่มันผึ้งนี่หว่าเฮ้ยตีผึ้งตายเลยอะ แรงมากฮะแต่ก่อนนะ เออนี่ไง <laughs> ตีไม่ตายเลยฮะโอ้โหแม่ง damage โคตรแรงอะ ผมว่า work นะไอ้ตัวนี้ฮะในการสู้กับตัวอื่นเนี่ย ผมว่าก็จัดว่าใช้ได้อยู่มา เกิดมาสิพวกผึ้ง <laughs> มีรังผึ้งอีกฮะตรงนี้ โอเคเราไปก็ได้ฮะไม่เสียเวลาว่ะ เฮ้ยตรงนี้อีกรังหนึ่งนี่ว่ะ รังของนกแดง โอเคผมไม่เอาแล้วฮะ มีแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว <laughs> ไป น่าจะเป็นตรงด้านหน้าหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดอะนะผมว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า dungeon นี่ฮะผมเจอแล้ว นั่นไงด้านหน้าเลยโอเคเดี๋ยวต้องจอดก่อนนะฮะ โอเคจอดตรงนี้ดีกว่า เออทำไมมันมีไฟอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวก่อนนะมีเป็นมอนท่าเหรอแถวนี้โอเคลงเลยฮะ แล้วก็ผมมีอันนี้อยู่เป็นทองแล้วแล้วเสียงตัวอะไรเนี่ยเสียงไอ้นั่นนี่หว่าเสียงอะไรวะตุ๊กแกนี่หว่า มันคืออะไรฮะทำไมมีเสียงตุ๊กแกแถวนี้ เราต้องสั่งให้นกมันอยู่นิ่งก่อนเดี๋ยวมัน warp ตามไปโอเคต้องกด คลิก ขวาเหมือนเดิมฮะอ่า โอเคมีเสียงตุ๊กแกด้วยมันคืออะไรวะ หรือว่าข้างในนี้คือจะมีตุ๊กแกหรือเปล่า <laughs> ต้องลองลงไปดูฮะ เสียงก็อาจจะสยองขวัญสำหรับคนกลัวตุ๊กแกแต่ผมไม่กลัวฮะตุ๊กแก <laughs> ตอนสมัยเด็กๆเคยผมเคยจับเล่นนะตุ๊กแกนะฮะเฮ้ยหวัดดี skeleton ตบเลยโอเคฮะไหนอะเสียงตุ๊กแกเฮ้ยนี่มันเอเลี่ยนแล้วก็ไอตัว what the fuck อ๋อมันคือเสียงไอตัวนี้ดีกว่าผมก็จำได้แล้วฮะโอเคมันคือเสียงไอตัว what the fuck นี้ โอเคตบเลยตบเลยตบเลยอืมนี่ไงโอ้เอเลี่ยนมันเต็มเลยว่ะตรงนี้เป็น spawner แล้วเป็น dungeon แบบเป็น mini dungeon หรือเปล่าตรงนี้ ตบไปเลยตบไปเลยนี่มาสิพวกนาย เฮ้ยมันสู้ไปตัวนี้ไอตัว what the fuck ไอตัวเสียงตุ๊กแกนะฮะ มันคือตุ๊กแกหรือไงฮะ ทำไมคนทำ mod ต้องเสียงใส่แบบต้องใส่เสียงเป็นตุ๊กแกให้ให้ให้กับตัวนี้ด้วยวะ <laughs> ตัว what the fuck เนี่ยฮะ เฮ้ยตบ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 ไปเลยตบไปเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสิมาสินายมาสิพวกนายอ่ะมันไวมากไอเอเลี่ยนอ่ะโคตรไวแล้วฮะแต่ต้องทุบ spawner ก่อนแม่ง lag ของโคตรเยอะของ drop มันเกลื่อนกลาดนะเนี่ย โอ้โหกี่ กี่ล้าน item ตรงนี้ เป็นร้อย item เลยผมว่านะเนี่ย drop กันเต็มเลยฮะ โอเคทุบก่อนทุบก่อน เฮ้ยเร็วเร็วอุ้ยมันจะเกิดไหมอีกอะ โอ้ยตบเลยฮะต้องรีบขุดอย่าไม่ไม่ต้องเกิดมาเลยพวกนาย <laughs> โอ้โหเป็นของเยอะแบบสุดๆหยุดไม่อยู่นะฮะแล้วก็มีเป็น เอ้ยกางเกงของ Ultimate แล้วก็มีเป็นนี่ฮะ มันคืออะไร blank map อะไรสักอย่างหนึ่งอะช่างมันแล้วกันนะมันของขยะสดนะฮะแล้วก็นี่เป็นบล็อกเพชรเลยแล้วก็นี่เอ้ยนี่มันเบคอนเนี่ยว่ะเฮ้ยเอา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  เป็นอาหารอันใหม่โอเคผมเอาเอาไว้ปั๊มกินแล้วกันนะเป็นเบคอนอือ แล้วก็โอ้โหชุดเกราะผมมันลืมดูว่าผมใกล้เจ๊งแล้ว โถเว้ย ชุดเกราะมันใกล้พังแล้ว แล้วก็นี่มัน corn dog คืออะไร corn dog นะฮะแล้วกล่องนี้กล่องนี้มีอะไรมีเป็นเฮ้ยโอ้โหดาบ nightmare แต่ก็ damage กระจอกนะฮะช่างมันแล้วกันโอเคประมาณนี้ฮะ dungeon อัน โอเคเมื่อกี้คือเกม crash นะฮะแม่งของเยอะเกินจนเกม crash เลยโอเคมาก็ตัดคลิปมาตรงนี้แม่งเลยละกันนะจะกลับไปที่โลกเดิมแล้วฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวไอ้นกเนี้ยมันจะกลับไปที่ dimension ของผมหรือเปล่ามันจะ warp ตามมาหรือเปล่าฮะต่าง dimension อ่ะมันก็ต้องลองดู <laughs> แล้วกันมาเอานี่ทิ้งไปก่อน โอ้ของนี่แบบขยะสดทั้งนั้นเลยอ่ะมีแต่อะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่เอาฮะไอ้ เอ็กซ์ พี ทรี เนี่ยไม่เอาละ โอเคมดแดงอยู่ไหนมดแดงอยู่นี่โอเคฮะลอง warp กลับดูหน่อยสิกด warp เอ้ยอย่าเพิ่งกัดดิเออ โอเคฮะรอสักหน่อยมันจะค้าง โหลด map โอเค โอ้ lag เลย warp ปุ๊บ lag เลยเอ้ยมัน warp ตามมาด้วยเอ้ยนี่ไงโอเคก็ถือว่าดีฮะ โอเคนก warp ตามมานะซึ่งดีมากๆโอเคเดี๋ยวต้องทำการไปหา monster ตีแล้วกันนะ ให้ให้นกเราตีฮะ โอเคนี่ก็มดเต็มเลยวะมดทำไมมันเยอะจังเลยแถวนี้ โอเคเจ้านก มาสิ ขอขี่หน่อยเฮ้ยขอขี่แป๊บนึงขอขี่ขอขี่ โหมันขี่ยากมันโอเคได้แล้วได้แล้ว <laughs> มันขึ้นยากมากนก มาเดี๋ยวต้องหาพวก monster สักหนึ่งตัวนะตีทดสอบ damage ของเจ้าไอ้ลีออฟนอตทริดอะไรสักอย่างหนึ่งตัวนี้ฮะ แล้วก็ผมใส่เกมมันนี่ฮะ game rule ไปแล้วก็คือไอ้กันไฟกระจายอะนะฮะปิดการกระจายของไฟไปแล้วฮะ ก็จะว่าดีมาก อาจจะบินหาพวก monster ไม่ก็พวกนี่ไงผึ้งนี่ไงโอเคด้านหน้าโอ้ยสองตัวเลยเจ๋งไปเลยมามาสิพวกนาย โอเคกัดมาเลยโอ้โหตบกันเลย <laughs> ตายแล้วฮะแป๊บเดียวโห damage แรงมากเจ้านกตัวนี้นะฮะ เราเป็นผู้ขี่นกแล้ว ในเรื่องอวตารนะฮะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดมันเรียกว่าอะไรวะไอ้โทรุมัตโตหรือเปล่าฮะโทรุพี่โตอ่ะเออ <laughs> ประมาณนั้น โอเคไปไปไป นี่มันอะไรเนี่ยนี่มัน boyfriend หรือ girlfriend วะเนี่ยตัวแม่งเล็กเกินนะฮะ ตัวเนี้ยมี water dragon ไหมอ่ะเอ้ยนี่มัน attack script นี่ไงโอ้ตบทีจะตายเอ้ยนี่ไง water dragon เจอละ ขอตีหน่อยซิเจ้า water dragon ทดสอบ damage หน่อยโอ้โหมันตี knockback ฮะ แม่ง <laughs> โคตรน่าเบื่อมันตี knockback อะ monster ใน mod นี้ โอเคเรามาแล้วจิกมาเลยเอาตรงเล็บอะจิกมัน จิกมันจิกมันจิกมันนั่นแหละนั่นแหละอื้อหือเข้าไปเนี่ยเฮ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่เข้าอยู่ฮะ แต่ตัวนกมันใหญ่เกินมองด้านล่างไม่เห็นเลย <laughs> แม่งเอ้ย โอเคน่าจะตายแล้วฮะ เราไปดีกว่าไปหา monster ตัวอื่นแล้วกัน หาพวก monster ตัวใหญ่ๆอ่ะมีไหม ตรงนี้มีแต่แมงปอเต็มเลยบินกันเกลื่อนกลาดแล้วฮะแมงปอ แต่มันก็ดีนะแมงปอคือมาช่วยกินนกเอ้ยกินกินนกเลยกินมดนะฮะเออพูดอะไรวะเนี่ย เอ่อตรงนี้ มีตัวอะไรปะเนี่ย อ่าไม่มีฮะ แมงมุมผมก็อยู่ด้านบนแมงมุมอีกแล้วมดนะฮะเป็นมดยักษ์เอออยู่ด้านบนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว mantis มาสิ โอเคตบมาเลยกัดมันจิกมันจิกมันอื้อหือตายแป๊บเดียวฮะตัวแตกเลย แล้วผมได้อะไรเนี่ยของ Water Dragon โอเคทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อต้องรอมันตอนตอนกลางคืนนะตอนนี้คือมันตอนเช้าอยู่ไง monster มันไม่ค่อยเกิดตอนเช้าอ่ะ เกิดแต่พวก Ender Reaper กับ Mantis แล้วก็ผึ้งนะ อืมตีเอ้ยมัน warp หนี เอา warp หายไปแล้วอ๋ออยู่นู่น โอ้ยแหลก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 เอ้ยผมไปกด <laughs> ผมไปกด black hole ทำไมวะเนี่ยโอ้โหไม่ slow motion เลยตัวผมก็ slow motion เลยเนี่ยตัวม็อบ มันจะ slow motion หมดทุกอย่างเลยฮะยกเว้นตัวเอง เออแม่ง <laughs> เฮ้ย โอ้โหแม่งนานเลยฮะ skill แบบนานมาก โอ้โหบินแบบ slow motion แต่ปีกยังบินแบบ <laughs> ไวอยู่ โอเคหายแล้วฮะหืม แถวนี้มี scorpion ปะพวกแมงป่องสักหนึ่งตัวนะ หรือผมอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้นะเพราะว่าแมงป่องมันเป็น mini boss อะ เลือดมันเยอะมันรีเลือดได้รัวๆฮะ เอาด้านล่างนี่มันอะไรอะ villager เหรอหรือเปล่าวะแต่แป๊บนึงนะ เฮ้ย เออมันคืออ๋อมันคือ boyfriend นี่หว่านึกว่า villager <laughs> นะ โอเคทางนี้ล่ะทางนี้มีตัวอะไรอีกหรือเปล่านะฮะ เออก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิดเลยตอนเช้าๆเนี่ย แต่พวกปลาหมึกด้านล่างตรงนี้ฮะ โอเคช่างมันละกัน เออผมว่าเราบินกลับไปเอา spawner มาเสกพวก monster ดีกว่า ไม่งั้นคือมันจะเสียเวลาเดี๋ยวคลิปยาวไปมากกว่านี้นะฮะโอเคไปเดี๋ยวทำการวิ่งไปเลย บินไปเลยฮะ บินไป spawner ที่บ้านแล้วกันอ่ะ เปิดประตูโอเค แล้วก็จะเอาตัวอะไรไปสู้ดีฮะ อ่า sea monster นี่ผมไม่เอาแล้วกันมันมันกระจอกเกิน <laughs> sea monster ฮะ จะเอาตัวอะไรดีวะเนี่ยอันนี้ไม่เอาฮะ อืมเอเลี่ยนเหรอเอเลี่ยนมันไวเกินอ่ะ อันนี้ spawn ดอกทิวลิปไม่เอาอ่ะมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวมันหุบอีก คามาลาซอรัสนี่มันไม่สู้ฮะ vortex นี่ไม่เอาแล้วกันเฮ้ย caterpillar นี่ผมว่าน่าจะ ได้อยู่ละมั้งนะต้องลองดูฮะ โอเคแล้วก็บีเวอร์ไม่เอา jumpy bug นี่ผมว่าน่าจะ น่าจะไม่ work อ่ะเพราะมันโหดอยู่เหมือนกันเอาเป็นเนตตี้ซอรัสแล้วกันโอเคอันนี้ทิ้งมาดอกดอกไม้ทิ้งไปเลย เฮ้ยแล้วมัน <laughs> แล้วมัน warp เข้ามาในบ้านเหรอเนี่ยโอ้โหมาจอดในบ้านเลยฮะตัวแม่งโคตรใหญ่ โอเคนายออกมาเลย <laughs> ออกมานี่เลย warp มาเลย warp ตามมาเออ แม่งเข้าไปในบ้านเลยฮะ ไปนั่งในบ้านเลยโอ้โหมันเริ่มมดแดงมันเต็มเลยแถวนี้ ผมต้องย้ายรังมดไปที่อื่นแล้วเดี๋ยวคอยย้ายที่หลังแล้วกันถ้าเกิดผมไม่ลืมมันนะ โอเคเดี๋ยวเอ่อต้องหาที่จุด spawn ฮะอันนี้ทิ้งไปก่อนมันทิศไม่เอาฮะของขยะแม่งเต็มเลยว่ะ โอ้แม่งผมมีไอ้เข็มทิศแม่งเยอะ มากๆเลยฮะ อันนี้โอเคเก็บไปก่อนไป let's go ฮะ เดี๋ยวต้องพาเจ้านกนี้ไปที่อื่นแล้วกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือมันก็ได้อยู่นะไอ้ตัวนี้คือมันจะสร้างใหญ่ไงไอ้ caterpillar มัน <laughs> เดี๋ยวมันจะลกแถวนี้ฮะโอเคมังกรเดี๋ยวมังกรมาสู้ด้วยเดี๋ยวแบบเผาทุกสิ่งทุกอย่างพินาศหมดนะฮะ โอเคเดี๋ยวหาที่ spawner ดีๆแล้วกัน spawn แถวนี้ดีกว่าไหม spawn บนหลังนกได้ปะ เฮ้ยมันกด spawn ไม่ได้เหรอ เหมือนจะกด spawn ไม่ถึงปะเนี่ยกดเสกไข่ไม่ได้ฮะ หรือว่าต้องบนต้นไม้ตรงนี้ปะโอเคกดไปเลย ไม่ได้อะมันต้องลงไปเสกอะเนี่ยโอ้ยสุดเซ็งเลยฮะต้องไปเอานกไปนี่ก่อนนั่งก่อน โอเคสักตรงแถวนี้แล้วกันนะเราต้องลงฮะแล้วก็ต้องรอให้นกมันลงมา อีกนานแล้วเนี่ยนกมันไม่ชอบลงฮะโอเคฮะเรียบร้อยละแล้วก็กดเลยเออให้มันอยู่นิ่งก่อนเดี๋ยวมันตามไปตีนะฮะ มาสิ อ่าเอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันคาราคิลเลอร์ก่อนนะแล้วค่อยเป็นนัตติสลัดที่หลังละกันอืม นี่ฮะโอ้ยไม่โดนตีก่อนเลย มาสินาย คาตาคิลเลอร์ จัดไป ตีเข้าปะเนี่ย โอ้โหมันตีแล้วมัน knockback ลืมไปฮะ มาจิกมาเลยเพื่อนจิกมันจิกมันอะไรจิกมันเลย โอเคโอ้โห ผมไม่เห็นเลือดเจ้าคาตาคิลเลอร์ว่ะ มันดูเลือดยากอะ ยังไงดีฮะมันต้องแบบกะดีๆอะโอเคตีเลย นกเราเธอก็ตี knockback อยู่ตีแบบกระเด็นไกลอยู่ แต่ว่ามันตีใส่ผมแรงนะเนี่ย โดนตีแรงอยู่ เฮ้ยแต่ว่าตีไกลไงนกเราตีไกลนี่ไงเออ เป็น trick หรือเปล่าตอนนี้ เอ้ยเข้ามาตีไม่ได้ละสิคาตาคิลเลอร์ เฮ้ยมันปล่อยใยปะเนี่ยมันปล่อยใยนี่ว่ะ แม่งตัวเราหนืดติดใยฮะตอนนี้ โอเค กัดมันกัดมันนั่นแหละ เฮ้ยมันตีเข้าบ้างปะเนี่ยเฮ้ยมันตีไม่เข้านี่หว่าหรือเปล่าวะมันเป็นเลือดของตัวอะไรอ่ะด้านบนอ่ะ อืมน่าจะนกเราปะเนี่ย <laughs> ผมไม่เห็นเลือดของเจ้าคาตาคิลเลอร์ไง โอเคจิกมาเลย จิกมันจิกมันจิกมันนั่นแหละมัน มันจะตายให้วะเนี่ย เฮ้ยมันเริ่มจะนานแล้วฮะ ผมว่าเลือดมันไม่ลดหรือเปล่าเนี่ยมันรีเลือดได้อ่ะ โอเคผมว่าน่าจะไม่ work แล้วแหละตอนนี้ฮะ ไงดีเอาเนื้อมาฮิวให้กับนกเราดีกว่านี่สามารถฮิวบนนี้ได้เลย <laughs> โคตรดี โอเคกัดไป จิกไปจิกไป โอ้โหมันนานเกินอ่ะตบแม่งแล้วเอาดาบตบเลยฮะมันแบบโคตรนานอ่ะแม่งเสียเวลามากแต่คลิปยาว คลิปนี้ก็ไม่มีเวลานะฮะเรียบร้อยตายตัวแตก จัดว่าไอ้ตัวนี้คือสู้กับคาตาคิลเลอร์มันก็ไม่มันมันน่าจะไม่ได้เพราะว่ามันคาตาคิลเลอร์มันฮิวเลือดได้แล้วมันก็สามารถขังนกเราได้ฮะ โอเคเดี๋ยวออกไปก่อนแล้วกันนะ ตัวต่อไปก็คือจะเป็นเจ้าเนสตี้ซอรัสนะฮะ โอเคปวกมันโคตรเยอะ เราสั่งมันอยู่นิ่งก่อนโอเคประมาณนี้ แล้วก็ทำการ spawn ตรงนู้นแล้วกันมาเตรียมไข่ของเจ้าเนสตี้ซอรัสมาฮะผมว่าสู้ได้แหละตัวนี้ฮะมันเป็นไดโนเสาร์ตัวธรรมดาโอเคมา เฮ้ยติดอะไรเนี่ย <laughs> มาเลยเจ้านกนะฮะ ไปไปตีมันเลย ไปไปไปจิกมันไปจิกมันนั่นแหละจิกมันเลย โอเคตบหนึ่งทีฮะ อืมมา สู้ไหวไหมเนี่ย ต้องลองดูฮะ ผมว่าว่าไหวนั่นแหละเพราะมันเป็นตัวใน dimension เดียวกัน <laughs> จากมิติเดียวกันนะผมว่าไหวอยู่ละ โอเค จิกไปจิกไป อืมเรียบร้อยตัวแตกไหวอยู่ฮะเจ้าตัวนี้ สู้กับเจ้าเดติซอรัสชนะอยู่นะฮะ เป็นการแบบสังเวียน Minecraft ย่อมๆแล้วกัน <laughs> โดยผมขี่แล้วก็สู้เองนะฮะเออ โอเคกลับไปที่บ้านแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือผมเริ่มจะเหนื่อยแล้วฮะ โอเคแล้วไอ้ นี่มันยังไม่หายเหรอไฟเนี่ยเนี่ยฮะมันมันไม่ลามนะผมปรับให้มันไม่ลามละซึ่งดีนะฮะ เพราะมังกรตัวนี้คือมันอันตรายมากเนี่ยไอ้เจ้าดราก้อนตัวเนี้ยโคตรอันตรายนะฮะในบ้าน โอเคเพราะว่าเราปิดคลิปดีกว่าไหมเนี่ยตอนนี้คือผมแบบเหนื่อยแบบสุดๆหยุดไม่อยู่แล้วฮะ เออโอเคผมอัดไว้กี่นาทีไม่รู้นะแต่ว่าอาจจะสั้นแน่นอนคลิปนี้นะสั้น <laughs> สั้นอยู่แล้วฮะ ขอเคลียร์ของก่อนอันนี้ทิ้งไป แล้วก็อันนี้ทิ้งไปนักเก็ตผมไม่เอาแล้วฮะ แล้วก็มีของให้ทิ้งบ้างไม่มีแล้วนะ <laughs> ของให้ทิ้งนะฮะ โอเคเดี๋ยวขี่นกปิดคลิปดีกว่าเฮ้ยมานี่สินก โอ้ยมันชอบบินไปที่อื่นอะ เอ้ย อยู่นิ่งสิมัน <laughs> มันกดตัวยากมากเลยฮะโคตรยากโอเคได้แล้วอื้อหือ โอเคฮะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้างั้นนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย